สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเซลล์โอลิฟนะคะ
แล้วก็เซลมิกกี้ค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ด้วยกระแสตอบรับจากคลิปที่แล้ว
ใช
ดีหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้ลง
่
<laughs> ก็มา
อ่ะ
EP 2 ต่อเลยนะสำหรับเรานะคะ 3 แล้วเหรอ
สามแล้ว เออสามแล้ว
<laughs> ไม่นับด้วยนะ
<laughs>
วันนี้นะคะเรามาอัปเดตสต็อกของ Camry กันค่ะ เย
เย้
้ <laughs> เทไว้ก่อน
<laughs> เออ
วันนี้เราก็มาอัปเดตสต็อก Camry นะคะคร่าวๆตอนนี้นะคะ ที่ตั้งขายอยู่ที่สาขาใหญ่ของเพชรยนต์นะคะ จะพาพี่ๆมาอัปเดตดูว่าเหลือคันไหนบ้าง
ใช่
แล้วก็มีคันไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราจะไปพูดกันในคลิปเนาะ โอเค
ใช่ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ช่วยฝากลูกค้าทุกคนกดไลค์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดช่องทางการติดตามข่าวสารของเพชรยนต์ของเรานะคะที่อัปเดตคลิปลงคลิปทุกวันเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่าลืมติดตามกันด้วย แล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะคะ คลิปของเราสองคนนะคะอ่ะไปเริ่มกันเลย
ใช่ค่ะ จะได้มีคลิปต่อไปอีก <laughs> ไป
<laughs> มีแน่
เริ่มกันที่คันนี้ก่อนเลยละกัน ใหม่ล่าสุดเหมือนเราใหม่ล่าสุดเหมือนกันเนาะ <laughs> มากันกับคันนี้เลยค่ะ
น่าสนใจมาก เฮ้ย <laughs>
เริ่มแรกเลยนะ ตัวนี้นะคะ ที่พี่ๆเห็นอยู่คือตัว New Camry
ใช
ปี 2018 ตัวนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่คะ
่ เครื่อง 2.0 นะคะ
น้องโอลิฟ เครื่อง 2.0G ค่ะ คันนี้ชมหน้าหล่อๆแบบนี้นี่คือเป็น All New หมดแล้วนะ
ใช่
โดยรวมก็ โอเคเลยสภาพคันนี้พอตอนรับมาแทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะ อันนี้แค่ล้างขัดสีใช่สวยอยู่แล้ว
สวยอยู่แล้ว
แล้วก็เลขไมล์น้อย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 มากหาที่ไหนไม่ได้เลย
ไมล์เท่าไหร่คะ
คันนี้เนี่ยเลขไมล์ไม่ถึงแสน อยู่แค่ 92,000 เท่านั้นนะสำหรับใครหาตัวรถปีใหม่ที่เป็นไมล์แบบน้อยมาก
โอ้โห แคมรี่ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ
คันนี้แนะนำ มีผ่อนเริ่มต้นเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณเดือนเท่าไหร่คะเราคำนวณให้พี่ๆเลย
สำหรับคันนี้นะ ราคา 869,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,000 บาทสำหรับฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าเครดิตดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ
ใช
ออกร่ถไม่ต้องใช้เงินดาวน์กันไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สนใจนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมคันนี้ หรือว่าอยากจะเข้ามาทดลองขับได้ฟรีนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากับช่องทางแอดมินเราได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถติดต่อได้ทุกวันเลย
ใช่ มีแอดมินคอยให้บริการคอยให้คำปรึกษาตลอดอยู่แล้ว ทักมาได้ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะคะ
ใช่
หรือแอดไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะไปเราไปดูนะคะ โดยรวมนะ ด้านหน้าเห็นไปแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ให้ดูด้านในแล้วค่อยไปดูด้านหลังต่อคร่าวๆนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยสวยมากๆเลยนะ All New Camry 2.0G คันนี้นะ ปี 18 นะ คันนี้เบาะข้างในเนี่ยก็จะออกแบบเป็นทรงสปอร์ต แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยให้เทคโนโลยีมาเยอะมากเลยสำหรับคันนี้นะคะ ห้องผู้โดยสารด้านในตกแต่งเป็นสีดำนะ เบาะหนังสังเคราะห์ดูแลง่ายนะคะ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วย คันนี้ เดี๋ยวลองมานั่งให้ดูนะคะ สวยมากเลยนะคันนี้
ใช่
ด้วยตัวที่เป็น New Camry เนี่ย เทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลย ขอลองสตาร์ทให้พี่ๆดูแล้วกัน นี่ มีทั้งระบบนะคะ Blind Spot Monitor นะสำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะ เตือนจุดอับสายตานะ หรือว่าจะเป็นม่านนะคะ ด้านหลังนะ อันนี้ก็เปิดปิด control ได้จากตัวหน้าจอเลยพวงมาลัย multifunction นะคะ เซตกันไปได้ครบๆแบบนี้เลยนะ และหน้าจอก็เป็นหน้าจอ touch screen เชื่อมต่อได้ทั้งบลูทูธนะคะ
ทัชสกรีน
Apple CarPlay Android Auto นะ มี map ให้ด้วย แล้วก็มีในส่วนของตัว Wireless Charge มาให้ด้วยคันนี้นะคะ
ใช่ สวยมาก
ได้ไปเยอะมากเลยเทคโนโลยีใหม่จากทาง Toyota เนาะอัปเดตตามกาลเวลานะ
และลำโพงของอะไรคะเนี่ย JBL เหรอ
ลำโพงตัวนี้ใช่เป็นลำโพงที่แบบเบสตึบมากเลย เปิดให้ฟังไม่ได้ติดลิขสิทธิ์เอา
อืม อ่า <laughs> ร้องให้ฟังแทนได้ไหม
ก็ให้ดูประมาณนี้ แอร์ด้านหลังเย็นมากเลยนะ คันนี้แบบฉ่ำๆไปเลยเพราะว่าแยกเป็น dual zone
ใช่ แล้วของเขาสวยมากเลยนะ
มาพร้อมกับ ตัวแอร์เนี่ยที่เป็นระบบ nanoe กรองอากาศให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นยิ่งขึ้น คันนี้เนี่ยให้เทคโนโลยีมาเยอะมากเลยนะสำหรับคันนี้แล้วก็ทรงตรงกลางเนี่ยออกแบบ
ออกแบบ <laughs> ใจเย็น
ออกแบบเป็นแบบเหมือนรถทรงยุโรปยิ่งขึ้นนะ
ๆ ใช
แต่ตัว่เบาะเนี่ยก็ปรับเอาไว้ take care คนด้านข้างนะปรับเผื่อแบบคุณแฟนหลับอะไรอย่างนี้
อ่า ปรับไฟฟ้าคู่หน้ากันไป อืม
ปรับเลื่อนด้านหน้าด้านหลังได้เนี่ย ใช้งานให้เดิมๆทุกจุดเลยกับเลขไมล์แค่ 92,000 เท่านั้นนะคะพี่ๆ
ใช
ดีมาก่เลยคันนี้ถ้าที่อื่นอะราคากลางเช็คมาแรงกว่าที่นี่เยอะเลยนะ
เท่าไหร่คะ
โอ้ขึ้น 950,000 เลยแต่อันเนี้ย
แต่ที่นี่
869,000 บาท
ใช่
แล้วก็ได้เลขไมล์ 92,000 สุดยอดมากๆเลย
โอ้โห สุดยอด
คือของแรมากเลยนะคันนี้
ใช่อยากได้ต้องรีบแล้ว
ถ้า
มีคันเดียว
ใครดีใครได้ใครไวได้ก่อนนะคันนี้บอกเลย
เออ มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
รถส่วนใหญ่ของเรานะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกรองไมล์กลับสีมาอย่างแน่นอนนะคะ จะเป็นรถโครงเดิมสภาพเดิมๆแท้ๆเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
ถ้าตัดสินใจนะคะ ออกรถกับโอลิฟหรือว่ามิกกี้นะคะ เดี๋ยวเราแถมให้ไปเลยน้ำมันเต็มถัง
แถมอีกแล้วใจป้ำสายเปย์
แถมกันเลยไปทุกคลิป
ด้านหลัง เขามีกล้องถอยมาให้แล้วนะตัวนี้พร้อมกับเซ็นเซอร์ไป4จุดเลยนะคะแล้วก็
โหจุกๆเลย
ดีไซน์ ด้านหลังเนี่ยคือออกแบบให้เหมือนรถยุโรปมากขึ้นนะดูดีดูสปอร์ตยังดู luxury อยู่แต่ว่า
ใช่
ไม่แก่นั่นเองดูมีแบบความสปอร์ตอยู่ในตัวนะด้วยระบบเขาเรียกไง aerodynamic ทำให้มัน
ใช่ ขับขี่คล่องตัว
flow ยิ่งขึ้นใช่
แล้วลองเปิดท้ายให้ดูไหมสักนิดนึง
เปิดท้ายได้จากรีโมทเลยนะคะคัน่นี้กดได้เลย
ใช
นี่
นี่
แล้วก็ได้ถาดมาด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะพร้อมกับชุดเครื่องมือแม่แรงอ่ะทางเราก็มีแถมให้ครบเลยนะคะหามาเป็นแบบใช่
ยางอะไร แบบ full size ไปเลย
full service full size เหมือนกันยางอะไหล่นะคะตัวนี้ยังไม่เคยลงถนนนะยางอะไหล่คันนี้ยังเดิมๆอยู่เลยนะคะยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลย สำหรับยางอะไหล่คันนี้นะ สวยมากเลยนะคะสำหรับ Camry คันนี้แล้วก็เราเพิ่งมีเข้ามาใหม่ด้วยนะ เป็นสีบรอนซ์แต่ตอนนี้เอามาให้โชว์กันให้ดูแบบที่ตั้งขายพร้อมตั้งขายก็คือปรับสภาพมาแล้วนั่นเอง
อ่ะ
เอามาให้ดูคร่าว
ใช่ รถหรูๆสไตล์ผู้บริหารนะคะอันนี้ก็หยิบยกมา
ๆใช่
up stock ให้คุณลูกค้าได้ดูกันนะคะอ่ะ
ใช่ค่ะ รถเสริมบารมีรถ
ใช
up ความ luxury สะดวกสบายนะคะ
่
ขึ้นชื่ออยู่แล้ว Camry ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่แบบว่าห้องผู้โดยสารกว้างขวาง
อืม
แล้วก็เทคโนโลยีที่มันมีมา
ใช
เยอะมากๆเลย
่ อ่ะ
ราคาคันนี้ย้ำอีกทีนึง
ราคา 869,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 16,000 บาทต่อเดือนนะคะ สนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยใครดีใครได้นะบอกก่อนนะรถเขาค่อนข้างจะมาไวไปไวนะคะ
อ่ะ ใช่
พี่ๆถ้าลังเลอยู่เนี่ย
อืม
สักนิดนึงรีบโทรมาปรึกษาก่อนโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะ
ใช
จากเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่าง
่ อ่ะ
รีบโทรเลยนะ
สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดสนใจนะคะ เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะคะทุกจังหวัดให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะ
ค่ะ ใช่
สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าที่เงินเดือน 24,000 นะคะ สามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะคะไม่ต้องมีคนค้ำ
ไม่ต้องใช้คนค้ำเลย
ใช่ อ่ะ
ไป
ไปต่อกันเลย
มาดูตัวถัดไปนะคะ ที่ราคาย่อมเยากันมาสักนิดนึงเผื่อใครยัง
ปี 18 เหมือนกัน
ชอบ Camry อยู่ แต่ว่าอยากได้ราคาประหยัดถูกลงมาอีกหน่อย เราก็มีให้เลือกค่ะสำหรับคันนี้นะ นี่เลยป้ายอย่างนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นของปี 17 ค่ะพี่ๆราคาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคา 669,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาทต่อเดือนสำหรับลูกค้านะคะที่เงินเดือน 18,000 อ่ะอันนี้ก็ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ
ใช่ 18,000ก็ออกได้คันนี้นะ เป็นตัว 2.0G ปี 17 ด้านในเนี่ยก็จะดูภูมิฐานขึ้นมานิดนึงสำหรับใครที่แบบว่า ชอบรถที่อ่ะอันนั้นอาจจะดูสปอร์ตไปวัยรุ่นไปหน่อย
ใช่ อ่ะ
อยากได้ที่มันสบายตาแล้วก็ราคาย่อมเยามาอีกคันนี้ก็แนะนำนะคะ เลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่120,000ต้นๆเท่านั้น
ใช่ก็ถือว่าไม่เยอะ
ผ่อนเท่าไหร่นะตกต่อเดือน
ผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันได้เลย
ใช่ค่ะไป ลองมาให้ดูคร่าวๆกันไหมภายในตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ได้เป็นเบาะสีน้ำตาลอมส้มไปนะ แต่ว่ายังได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าไปนะคะ แต่
ใช่
แตกต่างจากตัว All New ก็หน้าจอจะไม่ได้เป็นทัชสกรีนไปนะ แต่ได้ด้วยในราคาที่ถูกลงนะคะ ยังมี wireless charge ให้อยู่นะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างอื่นเนี่ย ก็ยังให้มาครบๆอยู่ ไป ด้านหลังจะกว้างขวางกับตัวนั้นนิดนึงนะ ข้อแตกต่างกันระหว่างตัว New Camry กับตัว
อ่า
Camry ตัวเก่าเนี่ย ด้านหลังห้องผู้โดยสารตัวเก่าจะกว้างกว่านะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน เผื่อใครตัดสินใจไม่ถูกนะ ก็แลกมาด้วยกันนั่งสบายขึ้นแต่เทคโนโลยีน้อยลงก็อันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆชอบนะคะ
ใช่
กว้างขวางนะด้านในลองไปนั่งดูไหม
อ่ะนั่งกันสักหน่อย
นี่ 180เนี่ยนั่งได้สบายเลยนะคะ headroom กว้างมาก
ใช่
แล้วก็มีที่พิงแขน
ที่พักแขน นี่ตกแต่งลายไม้
นี่ สำหรับที่วางแก้ว แล้วก็
ใช่แล้วก็มีอะไรอีกคะ
มีม่านด้วยนะคันนี้ม่านห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ แล้วก็ม่านไฟฟ้าด้านหลังมานั่นเอง
ใช่
คือกว้างขวางมากเลยนะเนี่ย นั่งเดินทางไกลได้แบบ
ใช่
ยาวๆไปเลยไม่มีเมื่อยเลยนะ ตัว legroom กับ headroom นี่ค่อนข้างกว้างค่ะ
นั่งสบายไม่ต้องเบียดใคร
ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ใช่
นะคะ
ถ้าขนไปสัก4 คนนะได้ไหมคันนี้นั่งห้องผู้โดยสารตอนหลัง
โอ้สบายๆเลย รถคันใหญ่
<laughs>
<laughs>
อ่ะ
สำหรับคันนี้เดี๋ยวย้ำราคาอีกทีนึงนะคะ 669,000 บาทนะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่
เท่านั้นค่ะ
12,000 บาทต่อเดือนนะคะ
ใช่
บริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วทุกพื้นที่เลยทุกจังหวัด
ใช่ แล้วก็มีบริการรถสไลด์ด้วยใช่ไหมสำหรับใครที่ไม่สะดวกมารับรถเองเรามี
ใช่ ใช่
ส่งรถสไลด์นะคะ ให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลย ไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะ
ค่ะ
เราส่งให้ได้หมดเลยค่ะ
กรุงเทพแล้วก็ส่งปริมณฑลนะคะ ไม่สะดวกยังไงเดี๋ยวเราจัดการให้นะคะติดต่อเข้ามาปรึกษากันเยอะๆนะคะ
ใช่ ค่ะ รถเสริมบารมีก็ต้องมูเตลูกันหน่อย หาฤกษ์รับรถเราก็หาให้ได้
ได้เลย
จัดการให้ได้หมดใส่ใจทุกคันอยู่แล้ว
<laughs> รับประกันทุกเคสด้วย
เย่ <laughs> ตามนั้นเลย
<laughs> อ่าโอ้ไปต่อทีเด็ดเลย
ไป ดูสีดำกันไปแล้วนะ ลองมาดูกันสีขาวบ้างตัวนี้ก็ นี่ rare item เหมือนกันคันนี้นะ
ใช่
สวยๆแบบนี้เป็นตัว Eximo ค่ะ ปี 2018 นะ เป็นสีขาวมุกตัวท็อปเลย ต้องตัวเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะ ถึงจะเป็นสีขาวมุก
ออปชั่นแน่นๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ
ใช่
ได้เป็นปี 2018
ค่ะ
เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 104,000 เท่านั้นนะคะ ราคา 769,000 บาท อันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 13,000 บาทต่อเดือนนะคะ
ผ่อนราคาสบายๆไปอีกแล้ว
ใช
แต่ตัว่เนี้ยที่พิเศษกว่าสีดำ2คันอ่ะ คือทุกคันมีเอกลักษณ์เฉพาะ แล้วก็เป็นเฉพาะคันเฉพาะรุ่นเหมือนกัน อย่าง Eximo คันนี้นะคะ ตัวไฟด้านหน้านะ คันอื่นอ่ะ เขาจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะคะ หลอดเดียว แต่อันนี้เป็น Dual Projector เป็นโปรเจคเตอร์รมดำไปด้วย
ให้เป็น2 ลูกไปเลยนะ
นี่
ไฟลูกแก้วสวยๆเลย
คันนี้ ใช่ค่ะ เป็นโปรเจคเตอร์รมดำพิเศษทำให้ส่องสว่างตอนกลางคืนเนี่ยกว้างไกลยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ไม่แยงตาคนอื่น เพราะว่าปรับสูงต่ำอัตโนมัติให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็มากับกระจังหน้าด้านหน้าค่ะพี่ๆ ชุดแต่งเนี่ยรอบคันเลยนะพิเศษเฉพาะรุ่นอย่างที่บอกเป็นรุ่น
ใช่
Eximo ตอนนี้ก็ไม่มีผลิตแล้วนะ rare item มากเลยนะคันนี้
ใช่แต่งเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ
ใช่เป็นชุดแต่งเดิมจากโรงงานเลยนะ ให้มานี่คือแบบพิเศษมากแล้ว คือสภาพโดยรวมเนี่ยเหมือนใหม่เลยนะ แทบจะไม่มีรอยอะไรให้เห็นเลย
ใช่แล้วได้เป็นปีใหม่อีก
ใช่ ปี 18 สวยมากเลยนะคะ คันนี้กับชุดแต่งรอบคัน แล้วก็มีเฉพาะรุ่นนะ
ใช่
เพราะว่าถ้าเทียบกันกับรุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ย ข้างในอ่ะจะเป็นห้องผู้โดยสาร สีเบาะสีน้ำตาลอมส้มแต่คันนี้นะคะ
อ่า
จะได้เป็นเบาะสีดำเหมือนตัว New Camry
ใช
นั่นเอง
่
สวยเหมือนกันนะคันนี้ไป ลองให้พี่ๆดูด้านในกันค่ะ ตามมาเลยมา ตัวนี้นะคะห้องผู้โดยสารด้านในอย่างที่บอกไปนะ
อ่า
เป็นทรงสปอร์ตนะคะ เบาะนะเป็นสีดำหนังสังเคราะห์ดูแลง่ายเหมือนกัน
อืม
แล้วก็เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงไปแบบนี้ให้ความสปอร์ตเร้าใจยิ่งขึ้น
ใช่แล้วก็ปรับไฟฟ้าคู่หน้าอีก นะคะ
ใช่ แล้วตัวนี้นะคะ
แอร์แบ็กมีให้รอบคันเลย7ใบ
แอร์แบ็ก7ใบใช่
ใช่
แล้วก็ได้เป็นจอทัชสกรีนไปด้วย ถ้าเป็นในตัวรุ่นเดียวกันเนี่ย
เออ
ปีที่ผลิตปีเดียวกันนะคะ จะไม่ได้เป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนนะ จะเป็นเฉพาะรุ่น Eximo เท่านั้นค่ะที่ได้ไปนะ
เออ ตกแต่งลายไม้นะคะสวยงาม
ใช่แล้วตัวนี้ได้ลำโพง JBL ไปด้วย
เออ
เป็น Dolby Digital ไป เครื่องเสียงเนี่ยแน่นตึบๆเลยใครนะคะที่ขับรถทางไกลนะ
ใช่
ชอบฟังเพลงชิลๆนะชอบฟังเพลงเพราะๆ แล้วก็เครื่องขับแรงเนี่ย คันนี้เนี่ยโอเคเลยนะ ขับซิ่งได้สบายได้ ดีมากเลยค่ะ คันนี้นะ
อ่ะ
แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาในคันนี้นะคะ พี่ๆ
อ่ะ
ไฟตัวไฟด้านล่าง
ภูมิใจนำเสนอมากเออ
ใช่ไฟภูมิใจนำเสนอ มันก็ต้องมีแค่แบบในรถฝั่งยุโรปเท่านั้นนะถึงจะมีแต่อัน่นี้ขออนุญาตนะ
ใช
เอามือไปลอง ต้องมืดกว่านี้ถึงจะเห็น
อ่า
อันนี้คือไฟส่องสว่างนะคะ ด้านล่างยิงโลโก้ Eximo ลงไปด้านล่างตรงนี้เลย
ใช่ให้รู้ไปเลยว่า Eximo <laughs> ตะโกนไปเลยนะคะ
Eximo แบบตะโกน ตะโกนเลยว่าอะไรนะ
ว่าฉันตัวท็อปนะจ๊ะ
<laughs> ตัวท็อปไปเลยจ้ะพี่จ๋า แรงมากนะ แล้วชุดแต่งอย่างเงี้ยหาไม่ได้แล้ว ใครนะคะที่ชอบความ luxury นะ แล้วก็รถที่เป็นเฉพาะรุ่นเนี่ยมีคันเดียว ต้องคันนี้เลย
ใช่
ด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางเหมือนกันตัวนี้ ข้อดีของตัวเก่าก่อนที่จะเป็น
อ่า
All New ก็อย่างที่บอกคือมันกว้างมากเลยนะ
ใช่กว้างจริง
ขี่คอกันได้ไหมคะเนี้ยนั่งซ้อนกัน4คนนี่สบายเลยนะ
โอ้ เอาเลย สบายสบาย
เพราะว่าไม่ต้องกลัวร้อนมีแอร์นะคะ ด้านหลังมาให้ด้วยตัวนี้นะ
โหรอบคันเลยนะคะ
ใช่
ของเขาดีจริงออปชั่นแน่นๆนะคะ
สุดยอดมากเลย
แต่งเดิมๆมาจากโรงงานนะรถของเรา
เป็นชุดแต่งเดิม ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้ว ตัวกล้องถอย่หลัง
ใช
พร้อมเซ็นเซอร์วัดระยะ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันเลย คันนี้
ใช
ได้ครบ่ไปเลยนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ความสปอร์ตนะ
อ่ะ สเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันโอ้โห
เอาใบจองเลยไหม
เอาเลยไหม <laughs> จองก่อนเลย
<laughs> เดี๋ยวส่งใบจองให้กันเอง รีวิวกันเองนี่เริ่มรู้สึกอยากจะได้ไว้ครอบครองเองแล้วนะคันนี้
<laughs> อ่า
ไปคันไหนกันต่อดีเอ่ย
เดี๋ยวขอย้ำราคาให้หน่อยนะคะสำหรับคันนี้ปี 18 ราคา 769,000 บาทนะคะ ได้เป็นเครื่อง
ค่ะ
2.0 ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ที่ 13,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันเลย
ไปต่อกันที่คันต่อไป
เครื่อง 2.5 สีเทาบอล
2.5 เหรอ เดี๋ยวเราพาไปดูทางนี้กันก่อน เพราะว่าตัว 2.5 เนี่ย คันนี้ก็ 2.5 เหมือนกันค่ะพี่ๆ
อ่ะ ดู 2.5 สีดำ
2.0 อาจจะแรงไม่พอนะคะสำหรับใครนะที่ต้องการความแรงเร้าใจขึ้นไปนะ
2.5ไปเลย
2.5 เราก็มีค่ะ มีให้เลือกทั้งสีดำสีบรอนซ์ตอนนี้ พามาดูสีดำก่อนนะ อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันแล้วก็ไม่น้อ
ไม่น้อย เออ
อยมาก
น้อยมากไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสน ใช่
ไม่แค่ 72,000 นะคะ คันนี้ราคา 749,000 บาท ฟรีดาวน์นะคะ
ใช่
ผ่อน 13,000 เงินเดือน 18,000 ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ
จบจบครบครบไปเลย
ใช่ ได้เป็น
ไม่ต้องมีคู่ก็ไปแรงคนเดียวได้นะคันนี้
ใช่
เงินเดือนเท่าไหร่นะ
ขับคนเดียวสบายๆ เงินเดือน 18,000 ซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องง้อใครนะคะ ไปต่อกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้
คันนี้ก็ได้ป้ายสวยๆไปเลยค่ะ เลข2หลักแล้วก็มีนะ อันนี้ให้ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ได้ป้ายตามนี้ไปเลยสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัว Camry 2.0G ปี 17 นั่นเอง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ ตั้งขายตอนนี้
อันนี้ราคา 700,000 ขออภัยนะคะ 679,000 บาท ฟรีดาวน์
600,000 เท่านั้น
ผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาทต่อเดือนนะคะ
ค่ะ
สนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมอย่างที่แจ้งไปนะคะ ติดต่อแอดมินได้ทุกวันเลยนะคะหรืออยากจะเข้ามาดูสภาพรถเพิ่มเติมเข้ามาดูได้ที่ไหนคะ
ใช่ มาได้ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะ ใกล้แยกมีนบุรีนะคะ จุดสังเกตคือใกล้โรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะ เข้าตรงซอยเสรีไทย
ใช่
68 แยก 1 นะ ลงสะพานมาเลี้ยวซ้าย ตรงมาสุดซอยนะคะ เจอบริษัทเราใหญ่ๆเลยโลโก้เพชรยนต์แบบเพชรยนต์แบบตะโกนไปเลยว่าเพชรยนต์ <laughs> ไปเลยค่ะ
ใช่ เพชรย นต์ <laughs> มีรถให้เลือกมากมายเลยนะคะมากกว่า
ตอนนี้สต็อกรถมีเท่าไหร่คะ
350 คันตอนนี้
400 แล้วนะตอนนี้
400 แล้วโอ้โห
สต็อกรถมากกว่า 400 คันแล้ว
เดินเลือกกันเหนื่อยเลยนะคะ
เดินให้เหนื่อยเลย พกกระติกข้าวมาด้วยนะ ห่อข้าวมาด้วย เผื่อเราด้วย <laughs> เพราะต้องเดินดูด้วยกัน
ออกแนวหิวนะ
<laughs> แล้วก็คันนี้สีบอลเทานะคะ สีบอลเงินนะคะสำหรับใครนะที่เป็นมูเตลู สีขาวไม่ถูกกับวันนั้น สีดำไม่ถูกกับโฉลกกับวันนี้ สีบอลเงินดูภูมิฐานเสริมบารมีเราก็มีให้เลือกค่ะ ตัวนี้นะเป็นตัวใหม่
เข้าใหม่ราคายังไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวให้แอดมินนะคะ
ใช่เพิ่งเข้าใหม่ ขึ้นราคาไว้ด้านล่างนะคะ
ขึ้นราคาให้นะคะใช่
แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมเนาะให้แอดมินใส่ลง่ไปในคลิปละกันค่ะ
ใช
คันนี้ก็เป็นเครื่อง 2.0G นะคันนี้
ใช่ได้เป็น
สีเนี่ยสวยมากๆเลย
สีบอลเงิน
ทุกคันเลยนะ ถ้าพี่ๆสังเกตเห็นจากในกล้องนะคะ เล่นแสงเล่นเงาดีมากแบบ
ใส่ความเคิร์ฟความเว้าอะไรของเขาต่างๆนะคะ
เงาวิ้งว้าว ใช่ ไม่มีรอยขีดข่วนรอยขนแมว่สะเก็ดหินอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยนะ
ใช
แล้วก็อย่างที่บอกไปเรารับประกันอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของโครงสร้างนะ ด้วยประสบการณ์การขายของเพชรยนต์นะคะ มากกว่า 23 ปีเนี่ย แน่นอนว่าไม่มีพลิกคว่ำไม่เคยชนหนัก
ถูกต้องนะคะ
แล้วก็อะไรต่อคะ
ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไม้มาแน่นอน
ใช่
จะเป็นไม้เดิมไม้แท้นะคะเรา
ไม่เดิมภายแท้สีเดิมตรงรุ่นจากโรงงานค่ะ
ใช่
อันนี้เราก็เช็คได้นะ เล่มสำเนาเรามีให้เช็คประวัติเนี่ยเช็คได้ตั้งแต่ออกจากป้ายแดงเลย ไป
ไป
เราไปดูตัวไหนกันต่อ เมื่อกี้ให้ดู 2.5G สีดำไปแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูสีบอลกันบ้างดีกว่า
ใช่ แล้วอย่างที่บอกนะ เรามีสีบรอนซ์เงินให้เลือกด้วยสำหรับใครนะคะ ที่ชอบรถนะคะ ที่ดูแลง่ายนะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายดูแบบไม่เก่านะคะ ดู
ใช่ ก็เป็นสีกลางๆอะเนาะ
ใช่สีกลางๆสำหรับใครที่ชอบความภูมิฐานเสริมบารมีคือมันเป็นสีที่แบบว่ามูเตลูอ่ะ <laughs> ก็สีบรอนซ์เงิน คันนี้ 2.5G ค่ะพี่ๆ เหมือนกันกับสีดำเมื่อกี้นะ แต่ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่คะ
อันนี้เลขไมล์หลักแสน
เลขไมล์หลักแสน
นะคะ
แล้วราคาถูกลงมากว่าตัวนั้นเนาะ ตัวนั้นอยู่ที่ประมาณ
ใช่อันนี้ปี 17
ปี 17 ราคาตั้งขายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
729,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 13,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
สนใจรีบๆติดต่อเข้ามาได้เลย เพราะว่าแคมรี่ของเราอ่ะ
ใช่
ไม่มีซ้ำกันเลยนะ
ไม่ซ้ำกันทุกคันมีเอกลักษณ์ทุกคันรอเนื้อคู่มารับไปดูแลต่อ
เป็นเอกลักษณ์ จริง ใช
อย่างทุกคันเนี่ยคือแน่นอนอ่ะ
่
คนที่มาแล้วแบบถูกต้องตามต้องใจเอาคันนี้มีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคันดี
ใช่ต้องรีบ
คันเดียว คันเดียว
คันดีคันเดียว
คันเดียวไป
อ่ะเราไปต่อคันไหนมีอีกคันนึงทะเบียนสวยๆกันไปเลยคันนี้
ลืมได้ไงป้ายสวย
คันนี้ชูป้ายทะเบียนหน่อย
ถอดมาชูเลยได้ไหมป้ายทะเบียนคันนี้
500
ป้ายทะเบียนสวยๆแล้วก็มีเมื่อกี้เลข2หลักไปแล้วเลข3หลักนะคะ
นะคะ
ป้ายเรียงตัวอย่างนี้นะ 500 ได้ตามนี้ไปเลยสำหรับ Camry
ใช่ ใช่ได้ป้ายนี้ไปใช้กันเลย
2.0G ใช่ไหมคันนี้
ใช่คันนี้นะคะ
ใช่
ราคาตั้งขายอยู่ที่ 649,000 บาท ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ใช่ เครดิตดีนะคะ ก็จัดเต็มได้เลยนะคะ
ใช่
สำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาทดลองขับนะคะ ไม่ว่าจะสนใจนะคะ เป็นคันไหนรีบๆเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคันนี้มีคันเดียวป้ายทะเบียนสวยๆอีกต่างหากนะคะ
ใช่ ป้ายสวยๆไปนี้ถ้าเป็นป้ายทะเบียนเนี้ยแล้วไปจ่ายตังค์ซื้อเองเนี่ย
เท่าไหร่คะ
ขึ้นหลักหมื่นเลยนะ เลข3หลักนี่ไม่ใช่ถูกๆแล้วนะ แต่อันนี้ได้ติดรถไปเลย
ได้ป้ายนี้ไปใช้เลยนะคะ
ใช่ซื้อคันนี้ได้ป้ายนี้ไปเลยค่ะ พี่ๆ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เรามาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะคะสำหรับสต็อก
ใช่ค่ะ
Camry ของเราที่มีอยู่นะคะ ก็เริ่มต้นนะคะที่ปี 17 นะคะ ล่าสุดที่เราชูไป Extimo นะคะ ก็เป็นปี
18 ค่ะ แล้วก็มีทั้งตัว
ใช่
Eximo ที่เป็น Limited Edition นะคะ แล้วก็ตัว All New Camry ที่ใหม่ล่าสุดเลยเราก็มีให้พี่ๆเลือก อันนี้คือพร้อมตั้งขายนะคะ เราเอามาให้พี่ๆชมประมาณนี้นะ แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ
ใช่
สต็อก Camry ของเราเดี๋ยวมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ใช่ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้านะคะชอบคลิปนี้อยากชมอีกนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะคะ
ค่ะ ด้านล่างได้เลยค่ะ
เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะโอลิฟแล้วก็
มิกกี้ค่ะ
เดี๋ยวขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปหน้าเราจะรีวิวอัปเดตสต็อกรุ่นไหนนะคะก็
ค่ะ เดี๋ยวไว้มาป่วนใหม่ <laughs> ค่ะ
รอติดตามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้ <laughs>